ไม่รู้เหมือนกัน
เมียนมา
อ๋อเป็นเมียนมาใช่ไหม
ใช่
นี่ก็ลาวเหมือนกัน
อ๋อ
ลาวแต่ก็มาเที่ยวบ่อยปะ ก็คือหมอไม่ค่อย
มาบ่อยแล้วแหละ
มาบ่อยไหม
ใช่ครับ
ฮะ
ใช่
มาเที่ยวเสียที่นี่บ่อยไหม บ่อยเนาะ
ใช่อันนี้ก็ไป ก็บ่อยก็อันนี้ก็เยอะๆอยู่
เหรอ โอ้เขาผับอย่างเดียวอยู่บ้านกะ
ไปผับอยู่
โอ้โห เคย
อยู่พี่บ่ได้ไปผับ
หาเงินอยู่บ่ล่ะอยู่บ้านเขาหาเงินได้อยู่บ่
มันก็หาแบบโอ้ยหาบ่ได้หลายนะ
ยากเนาะ
ยากยาก
บ่คืออยู่พี่เนาะอยู่พี่มันได้หลายบ่อยู่พี่มาอยู่นี่ได้หลายบ่
แน่ ก็พอได้มีเงินเก็บอยู่นะ
โอ้
ใช้นำเก็บนำ
มือนึงนี่เขาให้มือเท่าไรเขาเจ้าให้มือเท่าไรอยู่ฝั่งไทย
วันละ 500
ปัจจุบันเนี่ยโอ้ก็ได้หลายเลยล่ะ
อ้าว
เพราะว่าเหตุงานยังก็ได้หลายแต่
เป็นไง
เรือวิ่งตรงนี้นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะทุกคน
เยอะ
แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมารอบไหนนะ อันนี้ขอโทษนะครับมาบ่อยไหมครับ
อะไรนะ
มาบ่อยไหม มาที่นี่บ่อยปะ
ไม่รู้พี่ก็
ไม่รู้เหมือนกัน
เมียนมา
อ๋อเป็นเมียนมาใช่ไหม
ใช่
นี่ก็ลาวเหมือนกัน
อ๋อ
ลาวแต่ก็มาเที่ยวบ่อยไหมตรงนี้มาบ่อยไหม มาบ่อยมาเที่ยวบ่อยไหม
อะไรนะ มาเที่ยว
มาเที่ยวตรงนี้บ่อยปะ
อะไรนะ ดูดาก็แต่
มาบ่อยปะ ก็คือหมอไม่ค่อย
มาบ่อยแล้วแหละ
มาบ่อยไหม
ใช่ครับ
ฮะ
ใช่
มาเที่ยวเสียที่นี่บ่อยไหม บ่อยเนาะ
ใช่อันนี้ก็ไป ก็บ่อยก็อันนี้ก็เยอะๆอยู่
เหรอ โอเคโอเค
ไม่ก็อะไร
ปกติผมไม่ค่อยมาไงที่นี่ผม มาน่าจะเป็นครั้งที่สอง มาที่นี่ก็เห็นเขาเยอะกันเห็นแบบมาเยอะกันไง <laughs> สบายดีเปล่าวะ
สบายดีเฮ็ดคลิปบ่นี่
เป็นจังไดมาจังไดนี่
โอ้ยไปเรื่อยๆทำงานอยู่แถวนี้
ไปเรื่อยใช้ผู้สาวอ่ะ
เช้ากำลังสิมาลิ้นจักสิมาบ่มา
สิมานี่บ่หมู่เขามีอยู่บ่
บ่มีในหัวหน้าเอ้ย
บ่ว่านี่มานี่บ่อยู่บ่
บ่อยอยู่ครับบ่อยอยู่ ครับมาลิ้น
พอดี บ่ว่าแล้วทุกคนกะ บ่ได้เจอกันหลายปีแล้วล่ะประมาณ 2 ปีเนาะ2 ปีกว่าเนาะ
เออสบายดีสบายดี โดย
ที่บ่ได้เห็นกันนะ ก็ว่า
ขึ้นมากับหัวหน้า
นี่นะ ไม่เฮ็ดงานอยู่นี่ดนแล้วบอกว่า
โอ้ได้ประมาณ
ว่านี่
3-4 เดือนนี่แหละ
ไม่คือว่า3-4 เดือนหาก็ลงมาแต่บ้านมาได้ไง
เอาย้ายงานบ่อยย้ายงานบ่อยเด้
ยังงานบ่อย
แม่น เฮ็ดคลิปเนาะบ่าวแนวนี่ สุดยอดเลย
นี่นะทุกคน ว่ามาเที่ยวนะ
นี่มานำกันบ่
บ่ไหน
คิดว่ามานำกัน
บ่เลี้ยวเห็นกันอยู่นี่แหละ
เป็นได้จักวิวจักเลิฟเลย เฮ็ดคลิปนี่นะ
นะก็จะมาถามว่าอะไรเป็นจังไหนมาจากไหน
อยู่ดีมีแฮงอยู่
มาอยู่ไทย จักปี มาเลยแรกๆเลย
มาแรกๆก็ประมาณ 3-4 ปีเลยก็
ฮะ
3-4 ปีแล้วก็
ประมาณ 3-4 ปีเนาะ
แม่นก็กลับบ้านแล้วก็ลงมานั่นอีก
กลับไปอยู่บ้านแล้วลงมาใหม่วะมาว่าเนี่ยปะ
แม่นแม่น บ่
คือว่ากลับไปอยู่บ้านลงมาใหม่ ฮะ
ช่วงแล้ว อ้าว เมือยามพ่อยามแม่เด้ เฮ็ดแนวใด
อ๋อ แล้วก็ลงมาใหม่เนาะ
แม่น
มารอบนี้ก็เป็นจั่งใด
โอ้ มันก็มีความสุขขึ้นกว่าเก่า
มีความสุขบ่
แม่น
ปกติเคยมานี่บ่อยบ่ บ่ว่า
มาบ่อยอยู่
โอ้ อยู่ประเทศลาวเขามีบ่แบบ บ่มีดอกเนาะ
บ่มี
เขาบ่ได้เปิดให้เข้าหลิ้นซี้เลยเนาะ
แม่นๆ ต้องเสียตังค์
เสียเงินเนาะ
เสียเงิน
คักแล้ว คักแล้ว ว่ากัน <laughs> บ่จียิ้ม โอ้ย กำลังสิถามอยู่ ยิ้มเลย
เออ ถามมา ถามมา
เออ
ถามเรื่องใด
อยู่ไกลบ่จากบ่อนเจ้าของอยู่นี่นี่
ก็บ่ไกลปานใด ประมาณ ย่างไปห้องประมาณ 20 นาที
ย่างมาห้อง 20 นาทีก็คือย่างมานี่เลย ย่างมาหลิ้นตลอดเลย
แม่นๆ ว่างก็มาหลิ้นแบบนี้นะ มานั่งเย็น มาย่างชิวๆ หลิ้น
นั่งชิวๆ หลิ้น ใส่ดอกไม้อะ
ดอกไม้
มีดอกไม้บ่ล่ะ
ดอกไม้เฮ็ดหยัง
เอาจักแล้วนี่ เขาเจ้าก็ซื้อดอกไม้
โอ้ย สิได้สิไปมี ซื้อเห็นมัน
ฮะ
บ่แม่นสิเป็นนะ นี่ครับ เขาเจ้าไปไว้ห้องเขาเจ้าเนาะ
นะ เพราะว่าเนี่ยกะ มาอยู่ไทยเนี่ยกะ 4-5 ปีเนาะ
แม่นๆ
แต่ว่ากะ
ก็ไล่แรกก็ 7 ปี 8 ปีแล้ว เมือมา เมือมาแบบนี้นะ
เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ
แม่น
รู้สึกจั่งใดมาเห็นบรรยากาศอยู่พี้เป็นจั่งใด
โอ้ ม่วน
มีความสุขบ่
แม่น
ปกติอยู่บ้านเฮามันเป็นจั่งใด
โอ้ย มันบ่ได้
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยบ่
แม่น บ่ได้เฮ็ดหยัง มีแต่ไปหลิ้นไปเที่ยว
มีแต่ไปหลิ้นไปเที่ยว
หาตังค์หายาก
ไปหลิ้นหยัง มันมีบ่อนหลิ้นอยู่
ไปหลิ้นหยังวะ
มันมีบ่อนหลิ้นอยู่บ่ เอา
ก็มีไปผับไปหยังนี่แหล้ว
โอ้ เข้าผับอย่างเดียวอยู่บ้านกะ
ไปผับ
โอ้โห
อยู่นี่บ่ได้ไปผับ
หาเงินอยู่บ่ล่ะอยู่บ้านเฮาหาเงินได้อยู่บ่
มันก็หาแบบ โอ้ย หาบ่ได้หลายนะ
ยากเนาะ
ยาก ยาก
บ่คืออยู่พี้เนาะ อยู่พี้มันได้หลายบ่
แม่น
อยู่พี้ มาอยู่นี่ได้หลายบ่
ก็พอได้มีเงินเก็บอยู่นะ
โอ้
ใช้นำเก็บนำ
มื้อหนึ่งนี่ เขาให้มื้อเท่าใด เขาเจ้าให้มื้อเท่าใดอยู่ฝั่งไทย
วันละ
ปัจจุบันเนี่ย โอ้ ก็ได้หลายเด้ล่ะ
อ้าว
เพราะว่าเฮ็ดงานหยังก็ได้หลายแท้
เฮ็ดงานขายของ
ขายหยังวะ
ขายพวกเข็มขัดนี่เด้นี่
โอ้ ได้วันละ 500 ป๊าด แสดงว่าเดือนหนึ่ง 15,000 เด้อนี่
แม่น
โอ้โห
บ่ฮอด ประมาณเฮาหยุดเด้
โอ้ หยุดวันอาทิตย์เนาะ
แม่นครับ วันเข้าพรรษาแบบนี้
โอ้ เออ ก็ถือว่าสุดยอดอีหลีเด้อ วันละ 500 ถือว่าหลายเด้ ปกติ
ก็ยังบ่หลายส่ำนี่
โอ้
600 ก็มี 700 ก็มี ขายของนี่ ถ้าเฮารู้จักของเบิดแบบนี้นะ
โอ้ จักของเบิดนี่ ราคาเพิ่มขึ้น
แม่นแม่น
ค่าแรงเพิ่มขึ้น
แม่น
หนักบ่ เฮ็ดเวียกงานหนักบ่
บางคนเขาได้เดือนละ 18,000
18,000
แม่น
ป๊า
เดือนละ 18,000
หนักบ่ เฮ็ดเวียกหนักบ่
ก็ธรรมดา ขายของบาดหนักบาดเบานะ
มันก็นั่งซื่อๆ แล้วก็เข็มขัดสิมีหยัง
เอ้า
เนาะ
บัดออเดอร์มาก็หลายนะ หนักนำ
ออเดอร์มานี่ มื้อหนึ่งเท่าไหร่ เอาจังซี่ซะ เอาแบบกลมๆ มึงดู
โอ้ย
จักเส้น เอาจังซี่ซะ
โอ้ ประมาณเป็นพัน
เป็นพันเส้น มันก็สิหนักอยู่ติ
ม้วนหนึ่ง โลหนึ่ง 12 แม่นบ่ 10 โลเด้ เท่าใด เอาได้ เอา 10 โลก็จักเส้นเจ้า
พันเส้นน่ะคือเส้นยาวแม่นบ่ ความหมายก็คือเส้นยาว บ่ได้แม่นเส้นสั้นจังซี่บ่
แบบเส้นสั้นแบบนี้นะ แบบ อ๋อ โลหนึ่ง 12 เส้นนะ เขาม้วนใส่กันนะ เขาคือขายโลหนึ่งประมาณ 300 กว่าบาท ก็เลยแพ็คส่งเขาไปขาย
ก็แพ็คส่งเขาไป
แม่น
ก็ถือว่าสุดยอดคือกันเนาะ คล้ายๆ ว่าอยู่บ้านเนาะ อยู่บ้านมันบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังหลาย ค่ำมาตื่นมาก็บ่ได้เฮ็ดหยังเด้
แม่น
มาอยู่พี้ก็ถือว่าดีได้ เงินนี่ แม่น ส่ำสูงเลยนี่
ครับ มีผู้สาวงามนำนะ
สาวงามหลายบ่อยู่ เว้ย
มีบ่เบิด
ติดต่อมาได้เป็นจังได๋นี่
โอ้ย มันสิอึดหยัง บ่าวแนวเอ้ย หาเอาแหละแถวนี้
หาเอาอีกเลย ว่ามันหาง่ายแท้
หาง่ายแหละ อันนั้นบ่น่าคือน่าขึ้นมา
นัดไผมา นัดหมู่บ่
แม่น
หมู่ก็พาผู้สาวมาบ่ หรือมาผู้เดียว
ผู้สาวเขาว่าสิมาหาอยู่นะ มันกำลังอาบน้ำ จักสิมาหรือบ่ ฝนสิตก
บ่ ผู้สาวนี่คือสิมาสองคน หรือผู้เดียว
ผู้เดียวได้บ่
ผู้สาวโตมาผู้เดียว
แม่น
อ้าว
ยังมีผู้สาวบ่
นึกว่าพาหมู่มาแล้วก็เอาผู้สาวคนละคนมา
บ่
ให้ตั้งคนตั้งอันนี้เลย ตั้งมาเลย
แม่น ฝนสิตกเลยวะ ฝนสิตกเลย
อันนี้ก็บ่าวว่านะ โอ้โห เรือผมมาแล้ว
สวยงามพี่น้องเอ้ย
และเป็นหยังคนเขาเจ้าคือมักมานี่หลายแท้เนาะ อยากหาคำตอบอยู่เลยเนี่ย
มันเป็นหม่องท่องเที่ยว
ฮะ
มันเป็นหม่องท่องเที่ยว
มันเป็นหม่องท่องเที่ยว
แม่น
และทุกคนก็ต้องถือดอกไม้ดอกหยังมา
เขาเจ้าซื้อแบบ
เคยบ่ เคยแบบถือดอกไม้มาให้ผู้สาวบ่ มีบ่ มีโมเมนต์นี่บ่
มีอยู่
ว้าจ้ะ
มีอยู่
เพราะว่าเด็กก็เป็นคนที่มีความรักคือกัน
ขึ้นมานี่แน่แหละ มันบ่ตกหรอก ขึ้นมานี่แป๊บเดียวเดี๋ยวหมู่มาหลิ้นนำ หมู่อยากเห็นหน้านี่ ฮะ หมู่อยากเห็นหน้านี่นะ หมู่มาหลิ้นนำ
อันนี้มาจากไหนครับพี่ มาจากไหนครับ มาจากที่ไหน
บ้านบัวครับ
บ้านบัว
หน้านี่นะ
มาบ่อยไหม
มานี่นะ
มาตรงนี้บ่อยไหม ฮะ ไม่ค่อยบ่อยเนาะ มาทุกวันปะ มานี่ทุกวันไหม
Best friend.
อ๋อ โอเค โอเค โอ้ ทุกคน เรือมาแล้ว มาแล้ว ทุกคน โอเค นี่แหละเป็นสิ่งที่บ่าวแนวชื่นชอบนะ บ่าวแนวอยากลงไปขี่อยู่นะทุกคน ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວ ທຸກຄົນນະ. ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າເປັນໂອກາດດີມື້ໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າຮູ້ສຶກວ່າຝົນຊິຕົກນະ.
ຍ່າງມາບໍ່ໄດ້
ຮູ້ສຶກວ່າຝົນຊິຕົກນະທຸກຄົນ ແລະກະຫຼາຍໆຄົນນີ້ກໍຍັງບໍ່ໜີຈາກຈຸດນີ້ນະ. ເຖິງແມ້ຄິດວ່າຝົນຊິຕົກ ແຕ່ທຸກຄົນກໍຍັງພ້ອມທີ່ຈະຢູ່ຈຸດນີ້ ເພື່ອຊົມບັນຍາກາດສວຍໆງາມໆແບບນີ້ນະ. ກໍຖືວ່າເປັນອີກຄັ້ງແລກ ແລະກໍເປັນອີກຄັ້ງແລກນະ ທີ່ໄດ້ແບບມາພູດຄຸຍນະ. ປົກກະຕິກໍມາກັບບ່າວເສີດ ກັບພາລາວມາທ່ຽວເນາະ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ກໍໄດ້ມາພູດຄຸຍກັບນີ້ ອັນນີ້ກໍປົກກະຕິກໍຢູ່ລາວ. ຮະ?
ຢູ່ພາໝູ່ມາ
ບໍ່ມີໃດ.
ເອົ້າ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີ.
ຖືວ່າ <laughs> ກະມື້ນີ້ກະມາ ແລ້ວກະມາຂໍຖ່າຍເພິ່ນນີ້ແຫຼະ ມາຢາກຖາມເລື່ອງລາວຊີວິດເນາະ ຄວາມເປັນມາເປັນຈັ່ງໃດ
ມີຄວາມສຸກນະ
ມາຢູ່ໄທເປັນຈັ່ງໃດນະ ຄວາມໝາຍ
ມີເງິນໃຊ້ ບໍ່ຍາກພໍ່ແມ່ ຫາເງິນໃຊ້ເອງ ເກັບນຳຫັ້ນນະ.
ສະບາຍເລີຍເນາະ.
ສະບາຍ.
ແຕ່ປັດຈຸບັນນີ້ກໍມີແຟນແລ້ວເນາະ ມີແຟນບໍ່ ຫຼືວ່າໂສດ?
ມີແລ້ວ ມີແລ້ວ. ແຕ່ກີ້ໂສດ ແຕ່ກີ້ ທຸກວັນນີ້ມີແລ້ວ.
ມີແຟນເລີຍນະທຸກຄົນ ທຸກວັນນີ້ກໍຖືວ່າ
ແມ່ນ
ດີຄືກັນນະ. ເອົາ ທຸກຄົນກະ ຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ເວົ້າລະ ເວົ້າວ່າຢາກຝາກອີ່ຫຍັງເຖິງນ້ອງໆບໍ່ ຜູ້ໃດຢາກມາຫຼິ້ນມາທ່ຽວ
ມາໄດ້ເດີ
ໃຫ້ມາແບບໃດ ໃນການເດີນທາງຕ່າງ
ໆ ນັ່ງລົດຫຍັງວະ ລົດເມບໍ່?
ລົດເມລົດຫຍັງມາແລ້ວ ຮູ້ສຶກແບບຢາກແນະນຳຈັ່ງໃດນ້ອງໆແດ່ບໍ່?
ມັນມີໝ່ອງທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍນະ ມາໄດ້.
ແນະນຳ ອັນໃດ ສະພານຫຍັງຂ້າງໜ້າ? ສະພານຕອນນັ້ນເຄີຍຂຶ້ນບໍ່? ວ່າ
ບໍ່ເຄີຍ ຍັງບໍ່ເຄີຍ ຍັງບໍ່ເຄີຍໄປ.
ໂອ້ຍ ເພາະວ່າຍັງບໍ່ເຄີຍຂຶ້ນຈັກເທື່ອບໍ່?
ມີແຕ່ມາສະພານນີ້ ມັນບໍ່ມີເວລານະ.
ອໍ ບໍ່ມີເວລາເລີຍ ແບບວ່ານີ້ກະຄືເຮັດງານຢ່າງດຽວ.
ແມ່ນ.
ເອົາ ທຸກຄົນ ບາດນີ້ກໍວ່າກໍຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ເນາະ.
ສະບາຍດີ.
ຖ້າບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບຜົມພີ່ນ້ອງ. ໄປເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບາຍບາຍເດີຄັບຜົມ. ໂອ້ໂຫ ຝົນມາແລ້ວເວີຍ.